นำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชมาฉีดที่ต้นพืชขณะที่ต้นพืชติดดอกและออกผลแบบนี้ อย่าหาทำโดยเด็ดขาดอย่างต้นพริกถ้ากำลังติดดอกและออกผล เราควรฉีดพ่นปุ๋ยบำรุงทางใบ ทำให้ต้นพริกที่กำลังติดดอก จะติดผลจำนวนมากและเราควรฉีดพ่นตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดต้นมะเขือและต้นพืชทุกชนิดถ้ากำลังติดดอก เราควรฉีดพ่นปุ๋ยบำรุงทางใบ อย่าพ่นน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชโดยเด็ดขาด เคล็ดลับสำหรับเกษตรกรมือใหม่และผู้ที่ยังไม่รู้เมื่อปลูกต้นพืชไปแล้วต้นพืชจะติดดอกแบบนี้สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้แนวทางเกษตรดีๆลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับผมจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆเมื่อเราปลูกต้นพืชไปแล้วต้นพืชงามและเริ่มติดดอกแบบนี้ แล้วกำลังติดผล ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาต้นพืชติดดอกแล้วส่วนมากนะครับเราจะนำอะไรมาฉีดพ่นสำหรับต้นพืชครับสิ่งแรกคือปุ๋ยในการบำรุงใบบำรุงดอกทำให้ต้นพืชติดดอกจำนวนมากแต่หลายๆท่านนะครับนำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชมาฉีดที่ต้นพืชขณะที่ต้นพืชติดดอกและออกผลแบบนี้ อย่าหาทำโดยเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะว่าต้นพืชที่ติดดอกแบบนี้ครับ เราต้องการแมลงมาผสมเกสรทำให้ต้นพืชติดผลได้ เพราะฉะนั้นนะครับในการทำให้ต้นพืชติดผลแบบนี้ ขณะที่ต้นพืชติดดอกเราอย่าฉีดพ่นน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชโดยเด็ดขาดครับเพราะว่าต้นพืชจะไม่ติดผลนั่นเองน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชเราจะฉีดช่วงไหนครับเราจะฉีดพ่นนะครับช่วงที่ต้นพืชยังไม่ติดดอก และต้นพืชกำลังติดผลแบบนี้ ทิ้งดอกหมดแล้วเราถึงจะฉีดพ่นน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้นะครับและคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับเมื่อเราปลูกต้นพืชแล้ว ต้นพืชเริ่มติดดอกแบบนี้ และกำลังเริ่มจะติดผลแบบนี้ ทุกท่านนะครับใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบได้แต่ห้ามนำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชมาใช้โดยเด็ดขาดครับ